นะครับ วันนี้คุณพี่ปิ๊กนะครับ จากอำเภอรัตนบุรีนะครับ งวดที่แล้วได้ไปตรงๆเต็มๆนะครับ
นะ
ทั้งบอลอ เรา
บอลอ
ได้โชคไป
ไอ้
บอลอ
ลางบน
แมน
อ๋อ
นะครับ ได้ไปตรงๆเต็มมาจากรัตนบุรี
นะครับ
วันนี้ตั้งใจมาขอโชคลาภนะครับ เป็นโค้งสุดท้าย
ครับผม
นะครับผมพี่ปิ๊กบอกเลยมั่นใจมาก
ชื่อว่าคุณพี่ปิ๊กใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่มาจากรัตนบุรี นะครับ วันนี้ตั้งใจเดินทางมา
ครับผม
นะครับ มาไหว้ศาลตะเซตะจันยายมี
ครับ
นะครับ วันนี้ตั้งใจมากนะครับ จะเอาโชคอีกเหมือนงวดที่แล้ว
โอ้โห
นะครับงวดที่แล้ว
ได้ทั้งลางบนเลยใช่ไหมครับผม
จ้าแต่ไม่เยอะค่ะ ได้60 บาทค่ะ
โอ้
โอ้เท่าไรก็ดีเหมือนล่ะครับท่าน
ค่ะก็เลยอยากมาไหว้เพิ่นค่ะเคย
นะครับพี่
อ๋อ
มาแวะอยู่เทื่อนึงค่ะ
โอ้
เคยมาแบบอยุธยาหนึ่ง
จ้า
นะครับ
นะครับ
อ่ะ วันนี้มาดู คุณพี่ปิ๊กนะครับ
ผม
คุณพี่ท่านจะมาขอโชคนะครับศาลตาเซนะครับ หลักกิโลให้โชควันนี้
ครับ
มาดูกันสดๆเลย
ครับผม
นะครับ ว่าคุณพี่จะขอโชค
ครับ
ได้เลขเด็ดตัวไหนนะครับ งวดที่แล้วได้ไปตรงๆเต็มๆนะครับ
ครับผม
คือไม่ต้องกลับเลย คุณพี่พูดแบบนั้น
อ๋อ
ได้จริงๆอ๋อ
ไม่พี่ต้องกลับบ้านอยู่นะเพราะว่า เลขไม่ต้องกลับแต่พี่เขาจะกลับบ้านอยู่
<laughs> ครับ นะครับ
เออนะครับผม
โอเคโอ้เตรียมธูปใส่มือบอกเลย
เตรียมทูบมาด้วย
ค่ะ
อือหือ
นะครับเตรียมทูบมาด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นี่ตั้งใจมาไหว้
โดยตรง
ไหว้หมดนี้เลยบอกพี่
ไหว้ไม่ได้ค่ะ
ไหว้หมดเลยจักดอกนี่
ครับผม
บ่ฮู้คือกันค่ะ
บ่ฮู้
จ้า
แต่ว่าหวานมันหนีเลย
คือกำขึ้นมาไหว้เลยไหว้ด้วยใจเลย
จ้า ค่ะ
อู้บ่เคยพอ
แมน
บ่เคยพอกำธูปได้เท่าไรไหวเท่านั้น
โอ้
โอ้โหนะครับท่านผู้ชม
ถือไหวหนูถือไหวยังสิได้ลูกหนูอย่าให้มันแตกนะหนูอย่าให้
นะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูนะครับผม
อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ไปจุดธูปก่อน นะครับ คุณพี่ปิ๊กผู้โชคดีนะครับ
มันไหม
เฮงเฮงรวยๆนะครับ ได้โชคงวดที่แล้วนะครับ ไปตรงๆเต็มๆนะครับ งวดนี้มาขอต่อนะครับ1 กรกฎาคมปี 2566 ปังแน่นอน นะครับท่านผู้ชม
เมืองน้ำ YouTube ค่ะ
อ๋อ งวดนี้ขอให้โชคดีเด้อพี่เด้อ
ค่ะเมืองต้นแรกไอ้ป่าสถาพรเพิ่นมาขอน่ะแหม่ที่เพิ่นได้ 030แม่จ้ะ
อ๋อ โอ้ นะครับแต่คนบ่มีโชคบ่ได้โชคง่ายๆเลยพี่
ค่ะ
นะครับ
ก็เลยบัดที่นี่ก็เมืองตลอดนะคะเมืองใน YouTube
ก็เลยอยากมาขอเองมั่ง
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
เข้าใจถือดีๆไปดึงทำไม
นะครับ เดี๋ยวมาดู คุณพี่ปิ๊กขอโชคนะครับ
ตาจัน ตาเซยายมีลูกมาครั้งนี้ขอโชคขอลาภ ขอให้ได้เยอะกว่าเก่าเดี๋ยวจะมาหามาไหว้ ตาจันตาเซยายมีขอให้ลูกได้มีโชคได้ ลาภเยอะๆกว่านี้แล้วลูกจะมา อีก คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮงๆปังๆนะคะ สาธ
สาธุนะคุรับ นะครับ สาธุกับคุณพี่ปิ๊กด้วย นะครับ วันนี้กำธูปได้เท่าไหร่จุดเท่านั้นนะครับซึ่งบ่เคยเห็นมาก่อน
ครับผม แมนกำจุดเท่าไหร่จุดเท่านั้น
อ่ะ แมนปังแท้งวดนี้
แมนครับผม งวดนี้ปังให้เนาะเพิ่นมั่นใจเด้คุณผู้ชม
นะครับแมนแมน เพราะว่างวดที่แล้วได้โชคไปตรงๆเต็มๆนะครับบลอ
ครับผมบลอ
นะครับ วันนี้ตั้งใจมาขอมากนะครับ กับ ศาลตะเซนะครับ กับคุณพี่ปิ๊กนะครับ มาจากรัตนบุรี นะครับ
นี่ว่าสิไปผับป่าอยู่ยอด
อ๋อจุดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปคุณพี่ปิ๊กจากรัตนบุรีนะครับ ท่านจุดแล้ว อ๋อว่าท่านจุดบ่
กำลังจะจุดเลขธูป
อ๋อกำลังจะจุด นะครับ จุดแล้วก็มาปักนะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ จุดกันเห็น นะครับ กับศาลตะเซตะจันยายมีนะครับ ปังแน่นอนนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับ คุณพี่ปิ๊กได้โชคไปตรงๆเต็มๆนะครับ งวดนี้เดินทางมาขอเองเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บอกกล่าวตรงๆเต็มๆนะครับกับศาลตะเซตะจันยายมี
โอ้ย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 ขอโอ้ยกันเถอะครับผมนะ
นะครับ
โอ้ยแล้วโอ้ยอีก
วันนี้จุดเขียนเลยนะครับ
ลุกกะโอ้ยนอนกะโอ้ยครับผมโอ้ยตลอดเลย
ติดเรียบร้อยแล้ว
มาอยู่นี่ประจำ
มื้อนี้มา บอขับโดนมาเทียกับมาซอยเป็นมาไทยอยู่น้ำ
นะครับ
กับทางช่องคนสุรินทร์น้ำเพิ่น
อ๋อครับ
นะครับกับมากันหลายๆช่อง
โอเค
ครับ
ทีมงานน้ำแน่ครับ
ครับ
พักจังไหนล่ะคะเจ้าสิเสีย
ผมมาพอกันเนี่ย อันนี้ได้กันเลยมาพอเบาที่ของ
เดี๋ยวยินดีซื้อเนาะบ่าวอามเนาะเป็นตั้งร้อยเอ็ด
ครับ
ผมก็ ไปอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยพอกัน
อ๋อครับผม
ก็คือสิโชคดีโชคหมานอยู่มื้อนี้
นะครับ
ครับผมกับพ่อได้
ปักเรียบร้อยแล้ว
จำเด็กคนเด็กเจียวครับเขาจะน้อยอยู่ครับผม
อ๋อ บอกง่ายๆบ้านเฮาก็ว่าปนเหลืองอยู่
คนเหลืองอยู่ครับผมขาดแต่ชุดอย่างหนึ่งนิดเดียว
นะครับปักเรียบร้อยแล้วกับคุณพี่ปิ๊ก
อ๋อ ครับผมครับขอบคุณครับน้องอามครับ
อันนี้ ขอบคุณครับผม
นะครับตั้งใจ
ผมครับ
ขอบคุณครับ
มากเลยนะครับ
ครับมื้อนี้มาตามเนาะตัวเลขนะครับมื้อนี้ได้ข่าวว่าที่นี่
ตาจันตะเซยายมี ลูกมาครั้งนี้เพื่อขอโชคขอลาภกับตาจันตะเซยายมีด้วยค่ะ
ร่างทรงเนาะ
ขอให้เฮงเฮงปังปังคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
นะครับสาธุกับคุณพี่ปิ๊ก กำถูกว่าแมน50 ดอกคุณบอก
แมน
ปังอิหลี
ฟังอีดีครับผม
นะครับ คือทำด้วยใจนะครับ
ใส่
ไม่ได้เลียนแบบใคร
ไม่ใจ กำทูบมากี่ดอกประมาณเท่าไหร่นะ
เอ้า ดูเอาเอง
โอ้โห
นะครับ
ท่านผู้ชม
คือเล่นใหญ่จัดใหญ่
อ่า
นะครับ ไม่เลียนแบบใครกับคุณพี่ปิ๊ก
ครับผม
วันนี้ตั้งใจมาเอาโชคใหญ่จริง
ครับ
ๆ นะครับ1 กรกฎาคม 66นะครับ
ครับผม
นี่มาดูไม่เชื่อ กำนี้เลย
ไม่ต่ำกว่า50 ดอกใช่ไหม
ได้ไหม
แมน
ถ้าว่าไม่ต่ำกว่า50 ดอกก็หลักกิโลก็50ก็มีอยู่แล้วไง
แมน
นั่นเอง
เนาะ
นะครับท่านผู้ชม ครับต้องขอขอบคุณ
ไอ้ไดธูปตัวใดเพิ่นจุดตัวนี้บ่ครับ
นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะกำลังขึ้นอยู่
อ๋อกำลังขึ้น
อ๋อกำลังจุดดำๆเนี่ยท่านผู้ชม
กำลังจุดนะครับ
ตรงนั้นเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
วันนี้มาดูกัน
ครับ
กับคุณพี่ปิ๊ก นะครับคนดวงเฮงนะครับได้ไปทั้งบอลองวดที่แล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับแบบไม่ต้องกลับพูดได้เต็มปากเต็มคำแมนได้ไปเต็ม
ไม่ต้องกลับ นะครับ
งวดที่แล้วได้จังไดครับ จุดธูปหรือว่า
อ๋อ บ่ค่ะมึงไอ้ YouTube ค่ะ
อ๋อเบิ่ง YouTube
เมื่อนั้นป้าสถาพรมันมาขอเพิ่นได้030ค่ะ
อ๋อ
030
ค่ะ
แม่นครับ
ฟังชัดๆ
อ๋อที่ป้าแต่พอพรเพิ่นมาขอเพิ่นออก YouTube นะครับหลายๆช่องที่เพิ่นมั่นใจว่าเพิ่นได้0เพิ่นได้808แล้วก็030ที่เพิ่นได้มา
ค่ะ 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 บ่ที่ไอ้เห็นเน้นๆนะคือว่าป้าชอบตัวนี้เพราะว่า
030 อ๋อ
ป้าได้030แกก็เลยจดไว้
จดไว้
อืม
จริงๆถ้าคนไม่มีโชคจดอะไรไว้ก็ไม่ได้โชคนะ
ครับผม
อาจจะลืมไปแต่ว่าคุณพี่ปิ๊กเนี่ยเป็นคนมีโชคดูอะไรก็เป็นตัวเลขไปหมดได้โชคไปตลอด
อืม ครับ
ยิบหยังเป็นเงินเป็นทองว่ายังไง
ครับผม
นะครับครั้งนี้คือการเลขถูกกำลังเริ่มใหม่
ได้แค่ไอ้สองรอบนี่ค่ะ
สองรอบ
ค่ะคือเมืองแต่ใน YouTube อันนี้ก็เลยมาเอง
อ๋อ
ขอถามจังหน่อยนะพี่ปิ๊ก
ค่ะ
ได้โชคหลายบัดนี้เอาเงินไปเฮ็ดอีหยังเนี่ย
อ๋อเอาเงินก็ซื้อกับเขาอยู่
กับข้าว
ซื้อหัน
กับหลาน
กับน้ำ
ซื้อนี่ค่าใช้จ่ายในครอบครัวแน่นะครับผมเนาะ
ซื้ออยู่ ค่ะ ค่ะ
โอเคจังไดกะงวดนี้1 กรกฎาคม 66ขอให้คุณพี่ปิ๊กได้รับโชคก้อนใหญ่ก้อนโตถึงรางวัลที่ 1 12 ล้านแล้ว
ครับผม
ส
เด้อ
ครับผม
าธุ
โอ้ย
สาธุสาธุ
จ้า
สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับผม
นะครับเดี๋ยวมาดูเลขทูปกันเนาะว่าคุณพี่ปิ๊กจุดเลขทูปงวดนี้
โอเค ครับ
โค้งสุดท้าย
ได้ตัวไหน
ได้ตัวไหน
โอเคครับผมมาดูนะครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกัน นะครับท่านผู้ชมนะครับ
แล้วก็ ต่อเที่ยว
ช่วงที่ล่อเลขทูปนะครับคุณพี่ปิ๊กไม่ยอมลุกไปไหนเลยนะครับคือตั้งใจมากนะครับมาครั้งนี้นะครับจะเอาโชคใหญ่กลับไปฝากญาติพี่น้องแน่นอนนะครับตอนนี้เลขทูปตัวสุดท้ายนะครับกำลังไหม้นะครับ คุณพี่ปิ๊กคือนั่งติดพื้นเลยไม่ยอมลุกเลย คือตั้งใจมากนะครับมาเพื่อศาลตะเซ จริงๆนะครับวันนี้ตั้งใจมาไหว้และพวงมาลัย นะครับ
นั่งแบบติดพื้นเลย
แมนบ่ยอมลุก
ไม่ยอมลุกนะครับ
เราย่านเลขถูกเราหาย
รอเลขทูบอย่างเดียวนะครับ ผมนะกับคุณพี่ปิ๊กนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ย่านคนมาหยิบเลขถูกเราไป นะครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะหนึ่งวันนะ
ว่าให้เอาเรา
แมน
ว่าเราอายหลายเนาะ
อ้าว ดูดิอีกตัวหนึ่งไหม้หมดหรือยังไปดูดิครับผม
อีกตัวเดียว คุณพี่ปิ๊กรบกวนถามนิดนึงจุดแล้วจะเอาเลขทูบตัวนี้กลับบ้านด้วยไหม
ไหม้ไป
จะเอากลับด้วย
เอากลับด้วยนะครับ
ไม่เอาค่ะ
อ๋อไม่เอา
ถ่ายจะถ่ายกลับค่ะ
นะครับถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายกลับ
ถ่ายเอากลับ
ค่ะถ่ายรูปค่ะ
อ๋อโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเลขทูบตัวที่3นะครับ
กำลังจะไหม้หมดนะครับผมนะ
อีกนิดเดียวนะครับอดใจรอ นะครับ
ตกลงมันกำลังจะไหม้หมด หรือมันไหม้หมด
น่าจะเป็น 560
อ้าว เริ่มจะสับสนแล้วนะหนุ่มอาร์ม
ผมก็ยังงง
<laughs> คือเลขทูบตัวสุดท้ายไม่กำลังจะหมดแล้ว
อ๋อมันกำลังจะหมดแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าจะไหม้หมด ใช่ไหม
<laughs> นะครับเอ้าไม่หมดแล้ว
เอาหมดแล้วมาเมื่อแล้วไปเบิ้งดีกว่าที่นี่ครับผู้ชม
นะครับ มาดูคุณพี่ปิ๊กนะครับพูดชัดๆออกจากปากคุณพี่ปิ๊กเลยได้ตัวไหนคุณพี่เอ่ยหน่อย
560 ค่ะ
560 มั่นใจบ้างวันนี้
560 นะครับ
มั่นใจค่ะ
ต้องมา
นะครับผม
ค่ะ
นะครับ ขอให้คุณพี่ปิ๊กโชคดี
โชคดี
นะครับ มาจากรัตนบุรี
ค่ะสาธ
ครับผม
นะครับ
ุสาธุ
โอเคครับ
ขอให้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่นะครับ
นี่ครับผม
ค่ะ
มาดูกัน
ได้เรียกไหนเนาะ
นี่จุดอยู่ครับนี่
ได้มาหมาย
560
560หรือ590ครับอย่าลืม6กับ9ตัวเดียวกัน
เลข6เลข9เรียกเดียวกันเนาะ
แมนครับผม
นะครับ
โอเคครับผมสำหรับเลขทูปคุณพี่ปิ๊กครับผมนะครับ
จากรัตนบุรี
จากรัตนบุรีโอเคครับ
นะครับ มั่นอกมั่นใจถึงขนาดต้องมานะครับ ที่ศาลตะเซ นะครับ มาด้วยตัวเอง
อยู่ในนี้ลูก
นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปของคุณพี่ปิ๊กนะครับ ที่จุดงวดของวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2566 นะครับ วันนี้ตั้งใจมาจุดขอโชคลาภนะครับ กับศาลตะเซนะครับ หลักกิโลให้โชค หลักกิโลเฮียนนะครับ 560 นะครับ 560 ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ 1 กรกฎาคม 66 ขอให้มีโชคมีลาภก่อนใหญ่นะครับ ไปทุกท่านทุกคน
มันมาทุกๆคน
นะครับมันหมานะครับสำหรับคลิปนี้ต้อง ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ การมาขอโชคลาภของคุณพี่ปิ๊กจากรัตนบุรีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ